ในครั้งก่อนนะครับ ก็มีน้องคอมเมนต์ว่าพี่ปอนลองเล่นแบบ Craft Tower Defense หน่อย แน่นอนว่าช่องพี่เนี่ยเป็นแนวสาย Tower Defense เนาะเราก็ต้องมาลองสักครั้งหนึ่ง แต่อยากเล่นสปองบ๊อบจังเลย <laughs> สปองบ๊อบนี่เตรียมตัวเติมมานะ มีหลายคนคอมเมนต์บอกว่าซื้อคูณ 5 ไปเลยครับพี่ VIP ไม่ต้องซื้อหรอกมันไม่ดี ก็เดี๋ยวค่อยไปจัดละกันเนาะสำหรับแบบนี้นะครับก็จะบอกว่าไงเดียผู้เล่นไม่ค่อยเยอะเนาะอาจจะด้วยความแบบ เอ้ย เรามาเล่น Roblox แต่ทำไมต้องมาเล่น Minecraft ใน Roblox อะไรอย่างนี้หรือเปล่า คนก็เลยไม่ค่อยสนใจกันใช่ไหม จริงๆ Minecraft ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่พี่ชอบเล่นนะครับ แต่ว่าเล่นไม่เก่งเนาะก็เลยไม่ได้เอามาทำคลิปนะครับ แต่อาจเอาไปทำในช่องอื่นแทนเนาะอ๋อแล้วพี่ว่าเดี๋ยวมันจะมีระบบแบบว่าให้เราไปกดติดตามหรือว่ากดเข้ากลุ่มเนี่ยเพื่อรับของฟรีอยู่ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่เข้าไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคก็กดเข้ากลุ่มเรียบร้อยนะครับไปเพื่อไม่เสียเวลาเราไปลองดู map กันเลยดีกว่านะจ๊ะ แค่หน้าโหลดเกมก็ Minecraft จะจัดแล้วอะ <laughs> Craft Tower Defense นะครับ อู้ไม่อ่านหรอก มันก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้ย เรามาเล่น Roblox แต่มาเล่น Minecraft ใน Roblox มันก็ยังไงอยู่ปะใช่ไหม เดี๋ยวเปิดเสียงเกมก่อน เสียงเกม อู้ มี sound เพลงเบาๆด้วยอ่ะ ไหนดู setting ซิมีอะไรบ้าง มี skip summon ปรับกราฟิก ตัวเกมมันใส่โค้ดก่อนละกัน สำหรับโค้ดพี่ไปหามาก็จะมี challenge นะครับ1อัน อันนี้ได้ น่าจะได้เป็นเงินนะ แล้วก็อันนี้ map 3โอเค ได้มา 2 โค้ดนะครับ ส่วนโค้ดอื่นๆเนี่ยน่าจะหมดอายุแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิ new update อัปเดตโต โอเค อันนี้หมดอายุเรียบร้อยนะครับ ตัว map เนี่ยมันก็ดูมีความเหลี่ยมๆเนาะ <laughs> ก็คือ Minecraft แหละแค่ว่าเอามาทำในนี้นะฮะ นี่ reward คุณจอยกลุ่มแล้วหรือยังเรียบร้อย เมื่อกี้ก็เราไปจอยกลุ่มกันมาแล้วนะครับ เป็นงี้แหละทุกเกมเราจะมีรางวัลตอนเริ่มเสมอนะครับ ให้เราไปจอยกลุ่ม Daily Reward ก็ล็อกอินสะสมเวลา อันนี้คืออะไรอะล็อกอยู่ยังไม่เริ่ม แล้วเนี่ย อันนี้ Exclusive Mutant Pack 999 Robux แพงจัดเลย แพงเกิน ไหนไหน อันนี้ Emerald Unit Exclusive Mutant อันนี้ไอ้ดูเมื่อกี้นี่ว่ะ มีแต่ของแพงๆแฮะ ระบบ Enchant อันนี้น่าจะเหมือนกับ Five Nights เลยเนาะ ใช้คำว่า Enchant เหมือนกันด้วย แล้วก็มี Summon ไหนดูดิ เราใช้สตีเวนอยู่เป็นตัวต้นเกม แน่นอนนะครับ ตัวต้นเกมมักกะโปกเสมอ เพราะงั้นเดี๋ยวก่อนไปเริ่มเราไปสุ่มตัวหน่อยละกัน ตอนนี้พี่มีเงิน 1,400 เนี่ย เพราะงั้นก็มาสุ่มตัวหน่อยละกัน มันมี 2 อันเว้ย มีสุ่มบอสกับสุ่มทั่วไป บอสน่าจะเป็นสกุลเหรียญอันอื่นหรือเปล่า ส่วนสุ่มทั่วไป 10 ตัว 1,000 จัดไปดี อเล็กซ่า ตัวผู้หญิง ชาวบ้านผู้หญิง rate มันเกลือเกลือหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอสุ่มก่อนนะครับ นี่ตัวที่ 4 ใช่ไหมออกมาเป็น Iron Titan ตัวนี้ไว้ฟาร์มแร่เหล็กเว้ย สมัยก่อนพี่นั่งฟาร์มเหล็กเยอะมาก โกอี้ slime ออกมาเป็นกูอี้ slime มัน rate มันดูยากหรือเปล่าเอ้ยแต่ก็ได้ epic มาตัวหนึ่งนะ น่าจะดีมั้ง กูอี้กูอี้รัวๆเลยว่ะ Iron Titan epic ไม่รู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีด้วยประเด็น <laughs> อาจจะเป็น epic ที่กากก็ได้ เหลืออีก 400 อ่ะ จากที่สุ่มนะครับ ก็ได้เจ้า Iron Titan มา 3 ตัว แล้วก็ Gooey Slime อีก 4 ตัวนะครับ นอกนั้นก็เป็นชาวบ้านผู้หญิงเนาะ โอ้โห เยอะมากเลย 7 ตัว ก็ใส่ได้ 3 ตัวนะครับ ต้องปลดเลเวลเอาเรื่อยๆเนาะ ไม่ดิ ปลดจำนวนตาชนะหรือเปล่า 10 win เพื่อปลดช่อง 4 ก็ไม่แย่นะ 10 win เอง สตีเวนลากอนเอาตัวอเล็กซ่าไปแทนดีกว่า น่าจะดูดีกว่า แต่ก็ใช้เงินในการวางเยอะกว่านะ สตีเวนมัน 300 ใช่ไหม ตัวอเล็กซ่ามัน 500 อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ไหนขอลองไปสำรวจหน่อยสิ สำรวจ map ทางขวาก็จะเป็น Endless นะครับ มี challenge มี Endless มี Trading Plaza ก็เหมือน map Tower Defense ทั่วไปหรือเปล่า จริงๆก็ให้ความรู้สึกเหมือนสปองบ๊อบนะ <laughs> คล้ายๆกันอยู่ระดับหนึ่งเนาะ challenge เป็นเรือน่าจะยากนะครับ Raid น่าจะยากกว่า อ๋อ Raid ยังไม่มี แล้วก็ลงด่านทั่วไป ด่านทั่วไป Act 1บอสเป็นเจ้า Creeper ตัวระเบิด ตัวเกมก็จะมีระบบ normal hard extreme นะครับ 3 อันเนาะ ส่วน map ก็จะมี 3 map นะครับ ซึ่ง 1 map จะมี 6 act ประมาณนี้ ไหนมาลองเริ่มเล่นหน่อยสิจ๊ะ โอ้เย่แล้วไง ตอนนี้เรามีเงิน 400 นะครับ แต่ว่าเราจะวางอเล็กซ่าเนี่ยใช้เงิน 500 เนาะ โอเค ขึ้น wave 2 วางตรงไหนดี วางตรงมุมแล้วกัน ก็ damage ไม่ได้เยอะนะครับ 37.5 แต่ก็เยอะกว่าสตีเวนเนาะ ระยะ 10 cooldown 2ใช้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ใช้ไปก่อนแล้วกัน แต่ cooldown นานมากเลย แต่ก็ตบทีเดียวตายปะมันเลือด25เอง ชิวๆ ตัวเกมก็มีระบบ speed เนาะ นี่กด speed คูณ 2 ต้องรอ 5 วินาทีนะครับ อันนี้ดีนะ มันเป็นระบบที่เขาเรียกว่าไง ป้องกันเกม bug เนาะ ถ้าใครเคยเล่นเจ้า Toilet Legacy Defense เนี่ยจะเห็นนะครับว่าปัญหาตัวละคร warp บ่อยเนี่ยโคตรบ่อยเลย หลังกด speed เนาะ ทีนี้เรามาลองวางเจ้ากูอี้บ้างดีกว่านะครับ ใช้เงินลง 800 อู้เลเวล1 damage 60 เลยนะ ไม่ได้แย่ แต่ใช้เงินอัพ1,300เลยนะ <laughs> เอาเรื่องเลย ประเด็นคือ map นี้มันมีตัวฟาร์มเงินหรือเปล่า Iron Titan นะครับ ก็นี่เลย 1,250 ตัวละครที่เรามีทั้ง 3 ตัวเป็น single target หมดเลยเนี่ย โจมตีเป้าหมายเดี่ยว ตาแรกของเกมนี้ก็จะงงๆหน่อยนะครับ ขอพี่ทำการปรับสมองจูนมานึงอเล็กซ่าชาวบ้านผู้หญิงก็เลเวลสุดท้าย damage 42 ระยะ 13 cooldown 1.7 พี่ว่าไม่ดีว่ะ <laughs> มันน้อยมากเลยนะ รู้สึกว่าเนี่ยขนาดกูอี้เลเวล1ยังแบบ damage เยอะกว่า ดูดิ เลเวล2 damage 120เนี่ย ระยะ 11 cooldown 1.9 แต่ก็ใช้เงินในการอัพเยอะกว่าแบบมหาศาลเลย เกมนี้นี่มันมีทั้งหมดกี่ wave เนี่ย อ๋อ 16 wave ทำไมถึงเป็น 16 ไม่ใช่ 15 แปลก <laughs> อาจจะเป็น wave บอสเหรอ เออ มี 16 wave จริงว่ะ <laughs> แปลกอะปกติจบที่ 15 นี่กูอี้เลเวลสุดท้ายนะครับ damage 240 เลย เยอะนะ เยอะมากเลย ส่วนเจ้า Iron Titan นี่ไม่ไหวว่ะ ใช้เงินอัพเยอะเกินไป อู้รางวัลมีของเยอะมากเลยอะน่าจะเป็นของ craft นะ เพราะรู้สึกว่าเห็นตัวเกมมันมีระบบ craft ตัวละครด้วย นี่นี่นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่เลยระบบ crafting นะครับ เป็นการเอาตัวละครมา ก็คือ EVO แถวบ้านก็คือ EVO เลย <laughs> ตัวนี้ใช้ได้แต่ว่าใช้แอปเปิลทองแอปเปิลทองหาจากไหนวะ น่าจะหายากนะครับ แต่เราจะมีเจ้ากูอี้ตัวนี้ เอ้ย ได้อยู่ ลอง craft เลยแล้วกัน เรียบร้อยไหนดูสิจ๊ะ กูอี้ อ๋อ craft ได้รอบเดียวก็คือร่าง EVO แหละ ไม่มีร่างต่อเนาะ อ่ะ กลายเป็นสีรุ้งเลยนะครับ เป็นร่าง EVO EVO damage 240 ร่างธรรมดา 160 นะครับ อุ้ย ต่างเยอะนะ 80 กว่าเนี่ย แล้วก็ EVO ไม่ยากด้วย พี่ว่าต้นเกมตัวนี้ดีนะเนี่ย แต่ก็ใช้เงินในการลงถึง 800 เลย ต้องมาดูนะครับว่าด่านหลังๆ มันจะได้แบบเงินเยอะขึ้นหรือเปล่า แบบ Five Nights เนี่ยแต่ละด่านก็ได้เงินไม่เท่ากันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปลงด่านกันต่อดีกว่านะครับ ในด่านแรก act ที่ 2 นะครับ ก็ลงแบบ normal เหมือนเดิมเลย อู้รอบนี้ได้เงินเป็น 600 เอ้ยมันเยอะขึ้นนะ รอบก่อนมันได้แค่ 300 ป่ะ อันนี้ 600 กด speed คูณ 3 อ๋อ อันนี้ต้องเติม Robux นะครับ ตอนตัดคลิปก็เดี๋ยวพี่จะตัดแบบเร็วๆหน่อยละกันเนาะ เพราะคิดว่าคลิปน่าจะยาวมากๆเลย กดคูณ 2 ไปเลยแต่ด่านมันดูเล่นง่ายนะ วางกูอี้ร่าง EVO ใช้คำว่าร่าง EVO ไหมเป็นการ crafting อ่ะ มันก็เป็นชื่อเดิมหรือเปล่า เออ กูอี้เหมือนเดิมแค่ว่าเป็นสีรุ้ง โอ้เลเวล1 damage 90 เนี่ย โอเคมากๆเลย ที่ damage มันเยอะตอนนี้คือลืมบอกไปว่าพี่กินยาเพิ่ม damage ไปด้วยนะครับ โอ้เลเวล4 damage 360 เนี่ย โคตรเยอะ เยอะมาก เป็นตัวต้นเกมที่ดีมากเลยรู้สึกชอบอะน้องเป็น slime ใช่ไหม พี่เข้าใจถูกใช่ไหม <laughs> น่าจะถูกแหละ บอสเป็นเจ้ากูอี้ยักษ์นะครับ ตัวอย่างใหญ่เลย เลือดพันกว่า นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเค ไปกันต่อยาวๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่ขอทำการฟาร์มเวลก่อนแล้วกันเนาะ หลังจากที่พี่ไปซุ่มเล่นมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีเงิน 1,350 เนาะ แล้วก็รู้สึกว่า ดวงเกมนี้ดูเกลือมากเลยขอทำการสุ่มตัวละครอีกสัก 10 ตัวละกันนะจ๊ะ เป็นการสุ่ม 10 ตัวที่แบบโคตรเกลือ <laughs> เกลือจะจัดเลย ไม่มีอะไรเลย เอาจริงนะ late game นี้มันดูยากเกินไปหรือเปล่าวะ อันนี้คือ Emerald Unit ใช่ไหม1กล่อง 59 3 กล่องทำไม 3 กล่องแล้ว9อะ เอ๊ะ ทุกคนว่ามันแปลกๆปะ1กล่อง 59 3 กล่อง 199 แล้วก็ 8 กล่อง 499 เอ๊ะ ไม่ใช่ถ้าสมมติ 1 กล่อง 59 3 กล่องมันต้อง 177หรอวะ <laughs> 1 เอ๊ะ นี่มันหลอกลวงผู้บริโภคปะเนี่ย 8 กล่องมันควรจะเป็น 472 หรือเปล่าทำไมเป็น 499 วะ เอ๊ะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งแพงขึ้นหรอ เออ แปลกดีว่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองสุ่มสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้โห แบบนี้มาถึงก็เสียตังค์เลยว่ะ ได้เป็นเจ้าตัวระดับอะไร ได้เป็นระดับ rare ว่ะ 59.9% ก็เข้าใจแหละ rate มันน้อยอ่ะ ใช้เงินลง 600 damage น้อยกว่ากูอี้นะ แต่ว่าตีเร็วกว่า ตีกว้างกว่าเนาะ แล้วก็ น่าจะวางได้เยอะกว่าด้วย ไหนลองดู Enchant ซิ Enchant ไม่มีตัว Emerald ที่เราสุ่มได้เมื่อกี้เว้ย แปลว่ากูอี้ตัวฟรีดีกว่าทุกคนชัดเจนเลย แย่แล้วไง <laughs> เอาแล้วความชิบหายมาแล้ว เดี๋ยวขอขายตัวละครก่อนนะครับ กด confirm 20 ตัวเรียบร้อย ได้เงินกลับมานิดนึงเนาะไปลงด่านกันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยว่า Emerald เนี่ยจะโหดหรือเปล่าเนาะ act ที่ 4อู้เงิน 1,000 โอเคเลย แปลว่าหลังๆมาได้เงินเยอะมากนะครับ วางไอเดีย เรามีเงิน 1,000 ใช่ไหม Emerald ใช้ 600 วางเลย เฮ้ยแต่ Emerald ต้นเกมระยะมันดีกว่าเนี่ย ระยะเยอะมากเลย 14 เนี่ยตีอย่างดี cooldown ก็เร็วด้วย 1.8 นะครับ ต่อไป ต่อไป เลเวล2 damage 184.5 ค่อนข้างดีนะ แต่ว่า act 4นี่เริ่มยากว่ะ มันเริ่มเดินกันค่อนข้างเร็วเนาะ เอาไงดี พี่ว่าปัญหาไม่ใช่เรื่อง damage ไอ้พวกนี้มันตีทีเดียวตายแต่ว่ามันมาเยอะแล้วก็วิ่งเร็วนะครับ ก็เดี๋ยววางหลายตัวก่อนละกันเนาะ act ที่ 4 นี้เอาเรื่องนะเนี่ย ตัวเล็กๆมันเยอะเว้ย พี่ตีไม่ทัน <laughs> พี่แบบต้องกระจายตัวไปเยอะมากเลย ถ้าอย่างนั้นบ้านแตกเร็วแน่เลย เป็นคนแตกเร็ว กระจายเลยกระจายทั่ว map เลย แต่มันตีทีเดียวตายนะ ไม่ต้อง up ก็ได้อะ เฮ้ยเอาว่ะพ่อมดเลือดอย่างเยอะ แต่ก็ไม่คณามือหรอกนะ สรุปคือ Exclusive นะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวละครสายเติมที่กากที่สุดก็คือ rate กระโปกสุด ก็ยังโกงนะ เอาง่ายๆ pay to win <laughs> เป็น pay to win แบบ 100%แต่ถึงจะตีเบากว่ากูอี้เนี่ย แต่มันวางได้ 6 ตัวด้วยแหละ ก็เลยคิดว่าดีกว่าเนาะ โอ้โห พี่บาว พี่บาวก็เดินไกลเกิน นานจัดเลย เมื่อไหร่จะตายเนี่ย ตีมัน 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 จริง ๆ เราขายตัวละครแล้วมาวางดักก็น่าจะทันนะ นี่เนี่ย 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 โอเคครับ ผ่าน act ที่ 4 เรียบร้อย ไปกันต่อ ไม่เห็นได้แอปเปิลทองเลย rate น้อยแน่เลยอะ โอเค ก็หลังจากฟาร์มมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มีกล่องใหม่มาให้สุ่มด้วยแหละ เดี๋ยวลองสุ่มไปเลยละกัน ตัวแรกวูฟน้องหมาป่าระดับ rare โอเคเลย เป็นการสุ่ม 10 ตัวละครที่เกลือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังอยู่ใน loop ของคำว่า Epic นะครับ Legend ไม่ออกเลย ส่วนสุ่มบอสนี่ไม่รู้หาของจากไหนเว้ย อ่ะ เอาเป็นว่าช่างมันละกันนะครับ พี่เดินมาเจอนี้ว่ะ ตัวละครถูกสาปนะครับ Curse Unit ตัวละครนี้ 1 กล่อง 49 3 กล่อง 139 เออ อันนี้ค่อยสมเหตุสมผลหน่อย เมื่อกี้แม่ง 3 กล่องแพงชิบหาย <laughs> ลองสุ่มดิ คิดว่าดีไหม ดีเป้าวะ ลองดูลองดูลองดู กดไป ออกมาเป็นตัวละครระดับ rare นะครับ ชิบหาย ชิบหายมากๆเกมแม่งเกลือเว้ย เกมมันบังคับกด rate ให้เราเติมเงินเยอะๆ โอ้ใช้เงินลง 600 Cursed King ทำไมมันดูกระโปกกว่า Emerald อีกอะ กระโปกกว่าเยอะเลย ชิบหายละ <laughs> ชิบหายของแท้เลย อ่ะ ช่างมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้ในด่านเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้พี่เคลียร์ผ่าน 6 ด่านแล้ว ถ้าลง Extreme จะผ่านหรือเปล่าวะ หรือควรลง Hard ก่อน ลอง Extreme ไหม Extreme ดูก่อนแล้วกัน กดไปเลย friend only ด้วย เดี๋ยวมีคน join Extreme Act 6จะผ่านเหรอวะ จะผ่านเหรอ โอ้โห แค่ต้นเกมเลือดอย่างเยอะอะ <laughs> เยอะกว่าเดิมมากเลยอะ100กว่า ตอนแรกมันแค่25ป่ะ ชิบหาย ชิบหายแล้ว อูกระดูก500เฮ้ย แต่ก็อาจจะผ่านนะ อาจจะผ่านมั้งนะ เดี๋ยวลองดูกัน ต้องดูlate game ว่ะ ต้นเกมมันยังไม่น่าจะมีปัญหา ตัวละคร Cursed Unit ที่ได้มานะครับ ก็ใช้เงินลง 600 เนาะ ระวางสูงสุดถึง 6 ตัว ซึ่งแล้วสุดท้ายเนี่ย damage แค่ 73 73 โคตรน้อยเลย ชิบหายแล้ว ระยะ 19 cooldown 0.8 แต่ตีเร็วนะครับ ตีเร็ว ตีเร็วกว่า Emerald นิดเดียว พี่ว่าไม่รอดว่ะทุกคน มีโอกาสสูงที่จะไม่รอดนะครับ Cursed King เอ้ย แต่ก็ไม่แน่ว่ะ จากที่ดูก็ยังพอเคลียร์ไหวอยู่นะ นี่ขนาด wave 11เนี่ย เอาแล้วไม่มีตัวละครเกิดต่อเหรอ เอาชิบหายแล้ว ตัวละครไม่เกิด กด skip แม่งเลย <laughs> งงอ่ะ อยู่ๆตัวละครก็ไม่เกิด เอ้า เอ้า เมื่อกี้ก็เห็นไม่ใช่เหรอว่าฆ่าแมงมุมหมดแล้วอะแล้วทำไมแพ้วะ เอ้า เกมหมานี่ เอ้ย ใช่เหรอ เมื่อกี้พี่จำได้ว่าพี่ฆ่าหมดแล้วนะ แล้วก็พอไม่เหลือตัวละครก็เลยกด skip มา อะไรวะเนี่ย สรุปก็คือเจ้า Cursed King เนี่ยมันไม่ควรใช้เว้ย เป็นตัวละครที่กระโปงมาก ถึงแม้จะวางได้ 6 ตัวก็ตามนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว เคลียร์ quest ไปค่อนข้างเยอะเนอะแล้วก็ได้ตัวละครมาเยอะระดับหนึ่ง แต่มั่นใจนะครับว่า map นี้โคตรเกลือ สุ่มไม่ออก legend เลยแล้วก็สุ่มเยอะมากๆด้วย หรือว่าดวงพี่จะไม่ดีจริงๆวะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า